ไปคุมแท่นบีแล้วเดี๋ยวไปอย่างเร็วอะ
Okay, let's go.
อะไรให้วิ่งไปอีกไหม
อืมเอาละพี่ถ้าพี่รอดรอดตอนนี้กลับมา
ไม่เอา วิ่งไม่ได้เว้ย
ไอ้ห่าตาตานี้มันไม่ถีบเลยปืน เฮ้ยมีมีไหม
สวยแจ้
โอ้ย ยี่ยี่สิบอะ เฮ้ยตัวไหนตัวไหนแป๊บนึงขอกลับก่อนไหนกูคิมแล้ว โดดโดดโดดแทนลงมาแล้ว
แท่นโหลด
โอ้โหกำลังตามจะมาล้านเลย
เออ
เฮ้ยไม่เข้าแล้วมันเข้าแล้วใครเข้า
อืมเอาคันคนตัว
Okay, let's go.
โอ้โห ดูดิเดี๋ยวเพชรกับยศบ้าง ป้าบอกจริง
อุ้ยโอ้โหแม่งหืม ดีนะครับหมวกแม่งพี่เกือบหัวแตกอะเกี้ยโผล่หัวออกไป เออระวังมันแม่นโคตรเลยนะ เอาไม่ใช่กะ
เฮ้ย มาจากไหน
Headshot.
ใช่
ไอไอโทไอโทอะไรอะโทวากะอะไรอะ
โอ้โห อุ้ย
น้องวิ่งมาอย่างไวอะ มายิงผมอะ
โอ้โห
ผมบอกแล้วมันวิ่งไวใช่ไหม
ไม่ทันหน้าก็มีหลังก็มาและอันนี้จะอ้อมทำไมเนี่ยฮะ จะอ้อมทำไมมันไม่ช่วยกัน
มันอยู่ฐานแล้วก็อยู่ฐานแล้วแหละ
มันอยู่เอแล้ว
Bomb has been planted.
ไม่มีแท่นไม่มี มันกำลังวิ่งขึ้นมา เออคิดขึ้นมาดูแท่น เติมเบาๆดิ
ขอตอนนี้
นอนเลยนอนคานอะ
โอมาแล้ว ไม่ใช่มันหัว ใช่เหรอ โก้มันไม่
อุ้ยอื้อหือสองตัว
Double kill.
สวย แต่ไม่ทันละ
ไม่ทำอ่ะถ้าจะตายเลย
Bomb exploded.
แล้วสั่นมันคงไม่รอดแล้ว
Mission fail. All right, let's move out.
อืม ข้าจะมาอยู่แท่นแล้ว
มังคุมแท่นดีผมก็ได้ มังคุมแท่นดีผมก็ได้
มาลาด
ไม่มีเอ้ยแท่น แท่นลงแล้วใช่ปะ
อุ้ยตัวนี้แม่งรู้ดี
แท่นแท่นลงยังแท่นลงยัง
เออลงแล้วลงแล้ว มีโปรมองตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้แหละ มาหนุน อุ้ย
โอ้โหย
ตะกี้แม่งฟันหัว
กระสุน กระสุนกระสุน ใช่ไหมมันปล่อยไหม หมดหลุดแล้ว อะเสียดายมากมันโดดลง
Okay, let's go.
ผมมากินแล้ว
มาฟันผมเลย
มันโน้มแล้วตัว
โดดลงมาฟันนี้แต่ นี้ไม่ตาย เอาเพียงเพียงคุมแท่นเหมือนเดิมอ่ะ
อุ้ยหืม ออก
โอ้ย กูปล่อยปล่อยปล่อยแท่นดีนะครับ ใครบอก
กูไงดีป่ะดีกว่า
Headshot.
ใครบอกว่าผมจะปล่อยอะ ผมถอยอยู่อะพี่นี่ว่ะ
แท่นเอเข้า โอ้โห หัวหลุดอยู่ไล่ตัวนี้แม่งโคตรแม่นอ่ะจริง
โก้มดันมันอย่างเร็วเลย
ๆเฮ้ยมันกลับไปแล้ว
โอ้โหวิ่งกลับก่อน แชมป์แชมป์คุมนั้นเดี๋ยวผมคุมนี้เผื่อมันลงมา
อุ้ยอื้อหือแท่นมาแล้ว
อ๋อมันเข้ามายัง
มาแล้ว
Double kill. Bomb has been planted. Triple kill.
สวย คุมให้ด้วย
อยู่ไหนวะ
เอเอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Bomb defused.
ฮะ
Mission success.
กูแล้วกูแล้ว
All right, let's move out.
อะไรกากกากแบบมากสุด <laughs> สองดาว เหี้ยฮาวอ่ะ
สวย โอ้เชะ แทนแทน บอกแล้วตัวนี้แม่งโคตรแม่น อุ้ยอื้อหืออยู่นู่นอยู่แท่นแล้วอยู่แท่นแล้ว
ใครอยู่เหลือ อยู่กูบ้างอะ
Bomb has been planted.
ใครเข้าหลังวะ
ไม่มีกูไวอีก
Bomb defused.
ช่างมัน โปรใครก็ดูออก
Mission success.
ก็มึงนั่นแหละ
อะไรครับ
โปร
All right, let's move out.
มันมันหาว่าผมทำเนียนนะ
อ๋อไม่ใช่พี่อะ
ป้าบอกใครนะสองดาวร้องเหรอ
แต่เกินร้อยอะไรอีกล่ะ
เฮ้ยโกโก้บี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 เร็วทันบีทันบีเจ็บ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 
Bomb has been planted.
เอ้า
สี่สอง โอ้โหเฮ้ยพี่แอมจอกก็จอกก็ โอ้ รอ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 
ไม่มีกูไวอีก
ทำไรทันพี่หกวิ
Bomb defused.
โอ้โหเหลือเก้าแปด
Mission success. Okay.
เฮ้ยสามสามเพชร ตัวไหนวะที่ร้องอะ สองดาวอะ สองดาวมันก็ดู หรือดอกไม่ร้อง
อุ้ยแทนเข่าอีกละ
ตรง
แทนหนึ่ง เออเจ็บละ โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณนุกก็ไม่ตาย
เหลืออีกหนึ่ง
ผมรู้ไหนอยู่ยาว โอ้โหเอ้ยกูฟ้าปืนไม่ทันยาวตัวอ้วนพี่
เออเออ แป๊บหนึ่ง
Blue team win.
นี่นะครับ โหเรียงลำดับกันมาก เฟียววะเฟียวเงาะโคตรไทยตรงนี้
อ๋อเขา เขาอะไรเลย
ห้อง
แถมสองดาวดูเอา เขา แถมสองดาว ไปเทียงกับเขาเลย
เอามา